สวัสดีครับน้อง เจอกันอีกแล้วในคลิปที่ 4 นะครับพรบตม2522 ครับผมนะครับ ดูข้อที่ 4 บอกโทษตามพรบตมปี 252 เป็นโทษทางใด เราถามหาโทษนะครับ โทษทางใดนะครับ โทษทางใดนะครับ โทษทางปกครองหรือเปล่า โทษทางระหว่างประเทศหรือเปล่า โทษทางอาญาหรือทางแพ่งนะครับ นะข้อนี้ครูโอ๊คจะมาสับข้อสอบนะครับ ข้อนี้โทษทางพรบตมเป็นโทษทางอาญาแผ่นดินนะครับ ตอบ 3 นะครับ นะเป็นโทษทางอาญาแผ่นดินนะครับ เป็นโทษทางอาญาไม่ใช่โทษระหว่างประเทศนะครับ น้องคนงง เอ๊ะตมไม่เกี่ยวกับคนต่างชาติไม่เหรอครูทำไมไม่ตอบระหว่างประเทศนะครับ มันเป็นโทษของราชอาณาจักรไทยเท่านั้นนะครับ ที่บุคคลต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในราชอาณาจักรไทย เพราะเรายึดตามราชอาณาจักรไทยก็คือโทษทางอาญานะครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามครูมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ